สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวพามาสร้างช่อง YouTube นะคะ นี่ค่ะไปที่สลับบัญชีแล้วก็ไปบวกบัญชีค่ะ โอเคค่ะ เข้ามาแล้วก็เลือกบัญชีสำหรับตัวเองหรือธุรกิจก็ได้นะคะ เขียนชื่อจริงนามสกุลจริงลงไปค่ะ แล้วก็กดถัดไปนะคะ กรอกหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ ยืนยันรหัสค่ะ แล้วก็กดถัดไปกรอกวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็เพศนะคะ แนะนำให้ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริง วันเดือนปีเกิดจริง เวลาเปิดสร้างรายได้จะได้ง่ายต่อการสร้างรายได้นะคะ แล้วก็ตั้งอีเมลขึ้นมานะคะ กดถัดไปค่ะ แล้วก็ป้อนรหัสส่วนตัวนะคะ ค่ะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ โอเคนะคะ ค่ะ แล้วก็กดฉันยอมรับนะคะ โอเค ฉันยอมรับ แล้วเราก็จะได้บัญชีมาแล้วนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็น Channel ของเรานะคะ นี่ค่ะ ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ เข้าไปเปลี่ยนชื่อในบัญชี Google รอโหลดก่อนนะคะ แล้วก็ถัดไปค่ะ ป้อนรหัสนะคะ ค่ะ ก็เข้าไปทำการเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะคะ เป็นชื่อช่องที่เราจะตั้งว่าเราจะเลือกว่าชื่อช่องอะไรตามที่เรามีคอนเทนต์ในการจะผลิตสื่อ ถ้าเกิดเราเล่าเรื่องผี ก็ตั้งช่องเกี่ยวกับเรื่องผีนะคะ เช่นเรื่องเล่าเรื่องผีนะคะ นี่ค่ะกำลังกรอกชื่อช่องนะคะ สมมุติต้องจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเล่าเรื่องผี ต้องก็จะชื่อช่องเล่าเรื่องผีค่ะ โอเคค่ะ กรอกข้อมูลลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ช่องนะคะ ไปที่ช่องของคุณค่ะ แล้วก็กดสร้างช่องค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิว ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชม